สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob ทำไมเราถึงชอบตัดสินผู้อื่น ตัดสินคนอื่น ตัดสินความคิดเห็น มุมมอง ทัศนคติ ความเชื่อที่แตกต่างจากของเรานะครับ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงประเด็นที่มีความละเอียดอ่อน มีความใกล้ชิดกับจิตใจ อย่างเช่น ความคิดเห็น อุดมการณ์ทางการเมือง หรือหากเป็นบริบทหรือ context ของเมืองนอกก็เรื่องเกี่ยวกับศาสนา ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนานะครับ ทำไมเมื่อเราเจอเหตุการณ์ ใครที่ทำอะไรที่เราว่าไม่ดีเนี่ย ที่ไม่ดีต่อเราหรือทำร้ายเรา หรือที่เรามองว่าไม่ดีเนี่ย หรือว่าเจอเหตุการณ์ที่มีคนแสดงความคิดเห็นนะที่เราไม่เห็นด้วยนะครับ ทำไมใจเราชอบตัดสินอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ แล้วทำไมการตัดสินเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันส่งเสริมอัตตา หากพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผมขอลองชวนให้คิดอย่างนี้ละกัน สมมติว่าคุณเจอคนหนึ่งนะครับ ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองที่ต่างจากคุณชอบพรรคการเมือง ชอบนักการเมืองที่อยู่คนละขั้วกับความเชื่อของตัวคุณนะครับ คุณสังเกตไหมฮะว่าโดยทันทีเลยเนี่ยตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจ และมันจะมาพร้อมกับการตัดสิน การตัดสินว่าโอ้โหคิดอย่างนี้ได้ไงวะโอ้แย่แล้วคนนี้คิดอย่างนี้นะโง่มากเลยแย่มากเลยเนี่ยคนคิดเหมือนมึงเยอะเนี่ยประเทศชาติถึงไปไม่ได้สมมตินะครับในแง่หนึ่งการตัดสินนะครับมันเหมือนกับว่าเราสร้างกล่องกล่องหนึ่งหรือกรอบกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็โยนคนที่เรากำลังตัดสินเนี่ยทั้งปวงเลยเนี่ยโยนลงกล่องนี้เลย ที่เราเรียกว่าคิดผิดไม่ดี โง่ แม้กระทั่งเลวแม้กระทั่งร้ายนะครับ คือโดยไม่ได้พิจารณาเบื้องหลังของความคิดเขาทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น ประสบการณ์ชีวิตที่อาจจะทำให้เขาเป็นคนอย่างนี้ในวันนี้นะครับคุณโยนสิ่งที่คุณเห็นความคิดที่คุณเจอ คุณโยนคนที่คุณมองว่าไม่เรื่องโยนในตะกร้าหรือในกล่องเนี่ยที่คุณตราว่าไม่ดีเนี่ยนะครับแล้วคุณปัดมันไป แต่เห็นไหมครับว่าในการตัดสินเนี่ยนอกจากจะตราไว้แล้วว่าคนที่คิดอย่างนี้ คนที่ทำแบบเนี้ยแย่ไม่ดีแล้วเนี่ยในอีกแง่หนึ่งอีกด้านหนึ่งในทางตรงกันข้าม มันกลับเป็นการบอกว่าไอ้กล่องอีกกล่องหนึ่งเนี่ยที่เป็นกล่องที่เรียกว่าความเชื่อของฉัน ความคิดที่เหมือนฉัน การที่มีความคิดเห็นทางการเมืองเหมือนฉันชอบนักการเมืองชอบพรรคการเมืองเหมือนฉัน นะครับคนที่มี พฤติกรรมเหมือนฉันการกระทำเหมือนฉัน นะครับ สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่เห็นแก่ตัว สิ่งที่ถูกต้อง เห็นไหมครับว่ามันส่งเสริมอัตตาและอีโก้ และแปลกไหมฮะว่าคนเราโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดเรามักคิดว่าเราถูกอยู่เสมอ นะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ตั้งใจพูดสิ่งในคลิปนี้เพื่อให้เป็นการ attack หรือโจมตีใครไม่ใช่แต่เจตนาคือให้เราทำความเข้าใจกับ กลไกการทำงานของการตัดสิน และอีกเหตุผลหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมคนเราหรือมนุษย์เราเนี่ยชอบด่วนตัดสินผู้อื่นอยู่เรื่อย ในแง่นี้อาจจะพูดได้ว่ามันส่งเสริมอีโก้และอัตตาเพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งซึ่งเรากำลังแอบได้อยู่ นะครับ ประโยชน์นั้น มันคือการที่เรา ได้อะไรได้ความรู้สึกว่าฉันรู้ดีกว่าฉันเก่งกว่าฉันเป็นคนดีกว่า นะครับ ดีกว่าไอ้พวกที่คิดแง่แย่แบบเนี้ย โง่แบบเนี้ย คิดแบบเนี้ยประเทศชาติถึงพังพินาศเห็นไหม แล้วมันไม่ชวนให้เราตั้งคำถามที่ กลับกันว่าแทนที่จะไปรีบด่วนตัดสินเขาก่อน มาตั้งคำถามดีกว่าไหมว่าทำไมเขาถึง มีพฤติกรรมมีความคิดมีอุดมการณ์แบบนั้น นะครับ เพราะว่าหากเราพิจารณามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราจะมี perspective ที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยในขบวนการเจริญเติบโตทางจิตใจเนี่ย มันก่อกวนทางจิตใจของตัวเรามากเลย หากเราต้องพิจารณากลไกสิ่งเหล่านี้แล้วเห็นกลไกการทำงานของอัตตาของเราอีโก้ของเรา ว่าทำไมมันเป็นการส่งเสริมและปกป้องอัตตาหรืออีโก้ของตัวเองที่แท้จริงแล้ว นะครับ มันทำให้เกิดความ อะไรรบกวนทางจิตใจ หรือ disturb จิตใจเราเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันแปลว่า สิ่งที่เราตัดสินในผู้อื่นเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันสะท้อนตัวเราเสียมากกว่า แล้วมีใครที่อยากจะยอมรับในจุดนี้ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าการยอมรับในจุดนี้เนี่ยมันทำให้เกิด emotional difficulty หรือความท้าทาย ทางอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอาจจะรู้สึก งงอาจจะรู้สึก อึดอัดไม่พอใจโกรธก็ว่าได้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่าแล้วสิ่งที่ฉันคิดน่ะตกลง มันคิด เชื่อแบบนี้เพราะเหตุผลอันใดกันแน่ แล้วหากเหตุผลนั้นในแง่หนึ่งมันเป็นการเพื่อปกป้องตัวกูของกูที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ยในอัตตาของตัวตนเนี่ยโอ้ มันแปลว่าเอ้า มันก็แสดงว่าอีกฝ่ายก็ทำสิ่งนี้เหมือนกันนี่แล้วเราก็ไม่ต่างจากสิ่งที่เราหรือคนที่เรากำลังตัดสิน มาก ขนาดนั้นเท่าที่เราเคยคิดมาก่อน เราอาจจะเชื่อคนละเรื่องแต่กลไกการทำงานที่ขับเคลื่อนให้เราคิดแบบนั้นนะแท้จริงและหากพิจารณาในความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงเนี่ยมันไม่ต่างกันมากโอ้มันก่อกวนทางจิตใจมากเพราะว่าสิ่งที่เราตัดสินอัตราว่าเลวร้ายไม่ดีชั่วผิดบลาบลาบลาเนี่ย เราไม่ต่างจากสิ่งนั้น มาก เหมือนที่เราเคยคิดเหมือนเช่นที่เราเคยคิด ในการพิจารณาตัวเองหาก เราซื่อสัตย์กับความคิดความเชื่อความรู้สึกของตนเองแท้จริงแล้วพิจารณามันดูมันโดยไม่ตัดสิน มันเป็นถนนที่หากเราเดินเส้นนี้มันนำไปสู่การเจริญเติบโตทางจิตใจครับแต่ว่ามันมีความท้าทายหรือ สลับซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าเราต้อง มาหัน เจอ และดูตัวเราอย่างแท้จริงเพราะเราจะพบว่ามารที่เราเคย ด่าในคนอื่นนั่นน่ะด่าในผู้อื่นนั่นน่ะ มันก็คือมารตัวเดียวในใจเราด้วยเช่นกันแปลกมากนะครับ นะฮะอันนี้เห็นได้ชัดเลยในกรณีที่ใกล้ตัวอย่างเช่นความคิดเห็นทางการเมือง ทีนี้ผมพูดถึงอัตตาหรืออีโก้เยอะนะฮะในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ด้วยขอสรุปสั้นๆอีกทีว่าพูดได้ง่ายเนี่ยอัตตาหรืออีโก้เนี่ยมันคือความรู้สึก ว่าตัวฉันตัวกูเนี่ยคืออะไร การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆในความคิดความเชื่อใน concept ต่างๆที่เป็นตัวฉันเช่น ยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นคนอะไรคนไทยศาสนาอะไรนะอายุเท่าไหร่นะผู้ชายผู้หญิงความคิดเห็นนะทางการเมืองความคิดเห็นทางศาสนาความเชื่อทางการเมืองความเชื่อทางศาสนาสิ่งที่ฉันชอบนะกีฬาที่ฉันชอบนักฟุตบอลที่ฉันชอบเพลงดนตรีที่ฉันชอบอาหารที่ฉันชอบ เพื่อนฉันพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน ของฉันสิ่งนี้ทุกอย่างเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ใจเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวกูของกูหมดซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็น อีโก้หรืออัตตาหากอธิบายในบริบทนี้ การตัดสิน มันเป็นกลไกการปกป้องอัตตาหรืออีโก้เพราะว่าเมื่อเรามี investment หรือเมื่อเรามีการยึดมั่นถือมั่น ในบางสิ่งบางอย่าง แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาโดยธรรมชาติคือความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งนั้นฉันเป็นเจ้าของความเป็นคนไทยฉันเป็นเจ้าของความเป็นคนชาวพุทธฉันเป็นเจ้าของในความเป็นคนที่คิดเห็นทางการเมืองแบบนี้ มีพ่อแม่พี่น้องแบบนี้มีความคิดอุดมคติมีคุณธรรมจริยธรรมที่มี value system หรือ ความคิดเห็นทางจริยธรรมแบบนี้ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้หมด เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของมันโดยธรรมชาติเราต้องปกป้องมัน การตัดสินมันช่วย อัตตาปกป้องสิ่งที่เป็นตัวฉันนะครับ มันจึงง่ายที่ตัดสิน แต่ ยากกว่าที่จะ ใจเย็นๆก่อน ดูจิตใจตัวเองเสียก่อนว่าแท้จริงแล้วการที่เรามองเหตุการณ์นั้นมองคนคนนั้นที่เราว่าแย่โกงเห็นแก่ตัวเลวร้ายนู่นนั่นเนี่ย แท้จริงแล้วมันสะท้อนอะไรในตัวเราด้วย นะครับ หากคนคนหนึ่งที่หมั่นพิจารณา กลับมาดูที่ตัวเราที่ใจเราเองแทนที่จะมองออกไปข้างนอกตัดสินผู้อื่นแล้วได้ความรู้สึกว่าฉันรู้ดีหมดแหละ หากเราดึงใจกลับมาที่ตัวเองเนี่ย มันพูดง่ายแต่ทำยากนะฮะนี่คือประเด็นที่ทำไมถึงอธิบายว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะไม่อยากทำสิ่งนี้ นะ ทีนี้การตัดสินนะครับ แม้กระทั่ง การตัดสินผู้อื่นที่เคยทำความผิดกับเรา โกงเรามาก่อนเอารัดเอาเปรียบเรามาก่อนในอดีตหรือในปัจจุบัน หรือการตัดสินผู้อื่นที่ทำร้ายเราทำร้ายร่างกายนะหรือทำร้าย ด้วยวาจาทำให้รู้สึกแย่บูลลี่เรารังแกเราอะไรก็ว่าไปเนี่ยแม้กระทั่งสิ่งนั้นนะครับในแง่หนึ่งนะครับมันก็ยังอาศัยกลไกการทำงานของอีโก้อัตตาอยู่ไม่มากก็น้อย นะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยการตัดสินอีกทีมันเป็นเครื่องมือของอัตตาอย่างหนึ่ง ที่จะ ปกป้อง self concept ของเราหรือปกป้องอัตตาของเราแต่ทีนี้เพื่อ ให้ ทำความเข้าใจในคลิปนี้ผมอยากจะเสนอว่า ในกรณีของคนคนหนึ่งที่ เคยโดนทำร้ายมามากๆนะครับ เป็นแผลในใจที่เรียกว่าใหญ่สมมติเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยฉันเป็นแผลในใจในวันนี้เพราะฉันเคยโดนรังแกฉันเคยโดนทำร้าย มา10 ปีอะไรก็ว่าไป ฉันให้อภัยไม่ได้ก็มันเลวมันร้าย ฉันให้อภัยไม่ได้ผมไม่ได้บอกนะครับว่าในเคสนี้การทำงานสิ่งนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยการพยายาม ต้องการรู้สึกว่าฉันดีฉันถูกมันไม่ได้แปลว่าเป็นอย่างนั้นเสมอไป นะครับ แต่ในกรณีอย่างเงี้ยที่เราไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้เนี่ยมันอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุผลอื่น ที่ในแง่หนึ่งหากพิจารณาอย่างแท้จริงก็ยังสอดคล้องกับอัตตาอยู่ดี อย่างเช่น หากเราคิดในใจว่า จะให้อภัยมันทำไมคนที่ทำร้ายฉันมาเป็น10 ปีเนี่ยที่โกงฉันทำร้ายครอบครัวฉันเนี่ยให้อภัยมันได้ไง มันเพราะว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึก ความ สับสนกับความว่าง ที่เป็นผลของการให้อภัยในแง่ที่ว่าอะไรในแง่ที่ว่า มันแปลว่าหากฉันให้อภัยเขาแปลว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาในอดีตมันไม่ได้ผิดเลยเหรอมันไม่มีความหมายเลยเหรอ แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ความยุติธรรมอ่ะ ที่ฉันโกรธเขาเนี่ยที่ฉันไม่ให้อภัยเขาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการความยุติธรรม ในแง่นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความที่ต้องการรู้สึกว่าฉันดีกว่าหรือถูกกว่าขนาดนั้นโดยตรงนะครับแต่มันยังเป็นการทำงานของ มีความสอดคล้องหรือเชื่อมโยงกับอัตตาอยู่ดีไม่มากก็น้อย นะครับ ซึ่งแปลกไหมธรรมชาติของจิตใจ มนุษย์ และในขณะเดียวกันการให้อภัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น ผ่านการฝืนใจตัวเองให้อภัยผู้อื่นนะครับ เช่นเดียวกับที่ผมพูดในคลิปอาทิตย์ที่แล้วที่ว่า เราไม่สามารถบังคับตัวเอง ให้คิดหรือให้ใจคิดในทางใดทางหนึ่งได้ เราไม่สามารถฝืนใจตัวเองได้ การปล่อยวางไม่ได้มา จากการฝืนใจตัวเอง การปล่อยวางไม่ได้เป็นผลของการพยายามบังคับให้ตัวเองปล่อยวาง แต่เป็นผลของการเจริญสติ การหมั่นพิจารณาตัวเอง ครับ ในแง่นี้ผมไม่ได้เสนอให้เรา ต้องให้อภัยเมื่อเราเคยโดนทำร้ายมาก่อนไม่เกี่ยว ผมแค่อาจจะพยายามอธิบายกลไก การทำงานทางจิตใจที่สอดคล้องกับอัตตา เพราะหากมนุษย์ คนหนึ่งสามารถเห็นกลไกการทำงานของอีโก้อัตตาของตนเองได้ มี self awareness หรือมีสติรู้ตัวในแง่นั้นอย่างแท้จริง มันจะนำไปสู่การเจริญเติบโตที่ยั่งยืนครับ เพราะเราจะเรียนรู้ รู้ทันตัวเอง รู้ทันอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง และไม่ตอบโต้ต่ออารมณ์ความไม่พอใจของตนเอง แม้ในจังหวะนั้นเราอาจจะเผลอคิดว่าก็เราถูกแล้วนี่ เรามั่นใจมากๆว่าเราถูก นะครับ การชนะใจตนเองในแง่นี้ผมอยากจะเสนอว่า เป็นการชนะโลกทั้งปวงก็ว่าได้ เพราะว่ามันแปลว่า เรายังมี clarity และ wisdom มีปัญญา มีสติอยู่อย่างแท้จริง มีความสงบ อยู่ในใจ เพราะว่าเราไม่โดนปัจจัยภายนอกกระตุ้นให้เราวิ่งเต้นตาม วิ่งเต้นทางอารมณ์ความรู้สึก ไม่พอจะโกรธโมโหตาม คุณเห็นคนที่คิดต่างจากคุณที่คุณ อาจจะรู้สึกว่าความคิดนี้อาจจะ ผิดเพี้ยนเล็กน้อย แต่คุณก็ไม่ได้โกรธ คุณก็มองความเป็นเช่นนั้นของมัน คุณเห็นคนอื่นมีพฤติกรรมที่คุณเรียกว่าไม่ดี ขี้โกง คุณก็ ไม่ได้ ตอบโต้กับสิ่งนั้น คุณก็เห็นความเป็นเช่นนั้นของมัน ครับ ชนะใจตัวเอง มันไม่ได้แปลว่าเรายอมให้คนอื่นมารังแกเอาเปรียบเราต่อนะครับ ไม่ใช่ มันคนละเรื่องกัน แต่การ take action หรือการแก้ไขปัญหาจากจุดที่มีสติปัญญาเป็นที่ตั้ง จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง และจะทำไปโดยไม่ต้องเพิ่มความทุกข์ให้ตนเองหรือผู้อื่น เราไม่จำเป็นต้องโกรธโมโหแค้นทุกข์ ถึงจะแก้ไขปัญหาได้ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเสนอในคลิปนี้ครับ หากเราพิจารณาอัตตาตัวเอง ว่าการด่วนตัดสินผู้อื่น สิ่งอื่นความคิดเห็นอื่น อุดมการณ์อย่างอื่น นะครับ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นอกจาก สิ่งที่เราตราในตัวเขาแล้วว่าแย่เลวร้ายเนี่ย มันสะท้อนอะไร กับจิตใจเราหากพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาและอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริง การพิจารณาตัวเองในแง่นี้หันกลับมาดูที่ใจตัวเองจะนำไปสู่การเจริญเติบโตที่แท้จริงครับ ผมเข้าใจนะครับว่าสิ่งนี้พูดง่ายทำยากนะครับก็เลยอยากจะแชร์เป็นข้อคิดชวนให้เราโตไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับผมเองก็แน่นอนก็กำลังจะเรียนรู้สิ่งนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ลึกมากลึกซึ้งมากก็ว่าได้ นะครับ อีกทีครับสรุปสั้นๆ การตัดสินผู้อื่นการตัดสินสิ่งอื่นความคิดที่ต่างจากเรา อุดมการณ์ที่ต่างจากของเราความเชื่อที่ต่างจากของเราพฤติกรรมที่ต่างจาก ของเราความเคยชินที่ต่างจากของเรา นะครับแท้จริงแล้วหากพิจารณาอย่างแท้จริงมันมีกลไกการทำงานของอีโก้และอัตตาที่ขับเคลื่อนสิ่งเหล่านั้นอยู่ หากมนุษย์คนคนหนึ่งรู้ทันตนเองในแง่นี้ได้ ในแง่นั้นเขาจะชนะใจตัวเองและเขาจะควบคุมตนเองได้อย่างแท้จริงครับเพราะว่าจะไม่มีปัจจัยใดมาควบคุมหรือมากำหนดพฤติกรรมของตัวเราได้เสมอเพราะเราจะนิ่งตลอด มีสติปัญญาเป็นที่ตั้งตลอด และนี่คือพลังที่แท้จริงที่อยากจะมาแชร์ในคลิปวันนี้ที่เราทุกคนสามารถฝึกฝน ไปได้เรื่อยๆค่อยๆสะสมมันค่อยๆ cultivate มันค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดไลค์โปรดแชร์นะครับโปรด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่า Khonphob ก็มี บนทั้ง Facebook และ YouTube และอย่าลืมว่าผมก็มีอีกเพจหนึ่งเพจ Coaching Thrive Viewpoint ข้อมูลน่าจะขึ้นอยู่บนจอแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม คราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ